สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถครอบครัวอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda Mobilio ปี 2026 รุ่นนี้เรียกได้ว่ามีการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ ฟีเจอร์และสมรรถนะการขับขี่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและครอบครัวที่ต้องการความคุ้มค่าและความสะดวกสบายในการเดินทาง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Honda Mobilio 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ กระจังหน้าใหม่สไตล์ Solid Wing Face พร้อมไฟหน้าแบบ Full LED ที่ให้แสงสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟ DRL ดีไซน์บางเฉียบช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ด้านข้างตัวรถมีเส้นคาดที่ต่อเนื่องตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายทำให้ตัวรถดูยาวและเพรียวขึ้นล้ออัลลอยขนาด 16 และ 17 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมความพรีเมียมตัวถังมีให้เลือกหลายสีทั้งโทนสุภาพอย่างขาวมุกดำคริสตัลและสีพิเศษอย่างน้ำเงินเมทัลลิกที่ดูโดดเด่นบนท้องถนน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความโปร่งโล่งและการจัดวางที่เป็นระเบียบ Honda Mobilio 2026 ยังคงจุดเด่นในเรื่องความกว้างขวางด้วยการจัดที่นั่งแบบ 3 แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 คนเบาะนั่งปรับพับได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้เหมาะกับการขนของหรือใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน วัสดุตกแต่งภายในได้รับการยกระดับขึ้น ใช้โทนสีทูโทนพร้อมลายไม้หรือเมทัลลิกในบางรุ่น เพิ่มความหรูหราพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลังทุกตำแหน่ง เบาะนั่งแถวที่ 2 สามารถเลื่อนหน้าหลังและปรับเอนได้ ส่วนแถวที่ 3 ออกแบบให้มีพื้นที่วางขาและศีรษะมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ด้านสมรรถนะ Honda Mobilio 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร iVTEC ปรับจูนใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 123 แรงม้าแรงบิด 145 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่พัฒนาให้ตอบสนองนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทำได้ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับการขับในเมืองและเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบ Idle Stop ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในขณะหยุดรถ ระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut และด้านหลัง torsion beam ปรับเซตให้ขับนุ่มสบายแต่ยังคงการทรงตัวที่มั่นคง ระบบความปลอดภัยก็ถูกจัดเต็ม Honda ได้ใส่แพ็กเกจ Honda Sensing มาให้ในหลายรุ่นย่อย ซึ่งประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ รวมถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคันและถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ในเรื่องของราคาจำหน่าย Honda Mobilio 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ 699,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจไปถึงราว 899,000 บาทในรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในกลุ่ม MPV ขนาดเล็กเมื่อพิจารณาจากความกว้างขวางคุณภาพการประกอบสมรรถนะและระบบความปลอดภัยที่ให้มา สรุปแล้ว Honda Mobilio 2026 เป็นรถครอบครัวที่ยังคงเอกลักษณ์ด้านความอเนกประสงค์ แต่ถูกยกระดับทั้งดีไซน์ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันและผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ ด้วยความคุ้มค่าทั้งราคาและสิ่งที่ได้รับทำให้รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมในตลาดรถอเนกประสงค์